สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบเพาะกับสองเฮาคือเก่าเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สองน้องมะลิคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลย มาตึกป่าคือเก่ามื้อนี้
อยู่ป่าพ่อแม่พี่น้อง
ปลาค่อใหญ่ จับยังขึ้นมา
กะสิมือพ่อน้องมะลิเองเนาะนี่กะ
อือโซซีมือว่าซะมาฮอดเลยโซ
โชว์สิมือ
โซ โซฟีมือโลดว่าซะจับยังขึ้นมาหาจอย จับมือเดียวนะ ป้าดพ่อแม่พี่น้องเลย
เต็มกำใหญ่กำจะเบียดผมพี่น้องเลย ลากแหขึ้นมาเลย
ป่าคอใหญ่พ่อแม่พี่น้องเลย แล้วจักโตนะ
ตัวหนึ่งตัวหาม สองตัวพ่อพี่น้อง
อืมพ่อแม่พี่น้องเลย
ตัวนี้ตัวหาม
ป่าคอใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
ยังพันยาพ่อพี่น้องเอ้ย ยังสิล่าต่อ
ยังพันยามาซะ สิลาต่อ
นี่มันนิน
กับลุงพ่อแม่พี่น้องไงพ่อ
ตัวนี้สงสัยตายแล้วฮะคอ
ลุงตัน
หลายโพด นี่มันอยู่เจ้าของ
ยามแดดแรงๆนะพ่อแม่พี่น้อง ว่างบ่ายสามโมงแล้วเนาะตอนนี้กะ ทั้งผู้ลุงพ่อแม่พี่น้องเลยลุงคิง ผัวของเจกับเราเองพ่อแม่พี่น้อง ป้าดแยงกันจะแม่อันว่าแม่นแฮกันจะแม่นมาด่างใหญ่
เฮ้ยแหใหญ่แล้วดึงหมดเนาะ
อย่าบอกว่าขี้ตมเลิกนะลุง
โอ๊ยเพียงหัวเข่า
คือโบสอนกุ้งแนะ
ก็จะไหลมองเอาอยู่
ปลาซิวนะเข้าเมื่อแล้วพอแล้วปลาซิวนั่น
กุ้งได้สะ
กุ้งผมก็มี ซิวลาย
น้องน้อยๆว่านนะนะจอยซาว่านนะกุ้งลายเลียรอ
ในขังหน้า ในขังเพื่อนเลยน้อง
เอามานะแม่ทั้งนั้นนะ
เอาไปเหยียบเอาปลา
นั่งกินสมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีอยู่ไกลๆผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทุกเวลาเรียกเสียง
พูนเพิ่นนั่งอยู่พูนเนาะ
พ่อมันมาพากันเบิร์ดลิ
ฮะ
พากันเบิร์ดลิพ่อกับเมีย พาแต่
ไข่แตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจกับเราไข่แตก ป่ายังแน่เนี่ยจ้อยปลาเลี้ยงแน่บ่เนี่ย
ตอนนี้
โอ้ปลานินผู้ดีแล้วเอาเมื่อเผาจ้อย พ่อแม่พี่น้อง
ออกแฮะดึงกันออกแฮะเรื่องปลานิ่นน่ะ
โอ้ยโอ้ ปลานินตัวใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่น้องพ่อน้องมะลินะตัวบ่ใหญ่เนาะ ตอนน้องป้ากับลุงเพิ่นตัวใหญ่กว่าปลาคอใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
นั่นเนาะ ตรงเงานี่ไม่ควรแต่เฮิงเฮิง
โอ้โถ ใหญ่ดีรอโผดโพ
ไปเก็บคาเล่ก็บอก
ยังยัง
ไปเก็บแล้วแหละ
เมื่อจะมา
สิไปส่งดอก เก็บเงินก่อน
สิแบ่งให้กินน้ำอยู่นี่
ฮะ
จะไปกินไส้ปลาเนี่ย
ตัวน้อยเขาไม่ได้ลบพ้นหรอกนะ หนุกน้อยยังเอาเนาะ สีส้มเลิกแล้ว
มันเพิ่มต้มหรือเปล่า
กินกับจานใจขาด
บ่ลุงเสียเพชรกินอยู่ไสนะ
จะเพื่ออยู่น้ำพังนะเดี๋ยวนี้
อือฮึมันเคยใช่ไหม
บ่จ้อย บ่จ้อย
เฮ็ดกินครับ
ตึก
กินแล้วก็ปั้นกัน
เอา บุ้ย
กินอยากกินใช้ก็กินได้ได้เนี่ยกินให้นุ่งก็ได้
เออมันเนี่ย มันกินน้ำ ย่านมันบ่ได้ในเดี๋ยวนี้นะ
เผาก้อนแล้วเป็นยังสปานี่นะ
ย่านจะบ่ได้
เผาก้อนแล้วเป็นยังใส่ในถังนี่
ฮะ
เผาก้อนแล้วเป็นยังซะ
ไปไหนกินแซ่บนะ
ถ่ายคลิปถ่ายแจกถ่ายคลิป ฝีมือคนหลับประขอได้นี่
อุ้ยพ่อน้องมะลิว่าฝีมือคนละปลาคอจ้ะ
มาเจอแต่ประขอ
แม่น้องมะลินี่ยืนเป็นตากล้องอยู่เทิงขนองเนาะเพื่อนพี่น้อง
ย่านจะบ่ได้มันปลา สู้นี่นะ ลมก็ได้ว่ะ
มันล่มโพด
บ่คันชูนแล้วมึงเสียงก็บ่ออกแค่นี้มันขาหนักขาดอีกเลย มันปล่อยไงมาโอ้
เอาไว้เอา
มาแน่แหมุนเบิดเขาสิว่าหาลูกฟองแป้งเขาสิว่า
สูง
มันเลิกนี่เหรอเพียงหัวเข่า
ดึงตัวมันขึ้นก่อน
ยำอะไร ต้นนั้นนะครับ
ปลานิ่นกับบ่ทึกบ่เด่นนะ
ตัวแล้วมันอยู่ก่อนใจอยู่หัว
อือ
ถือกระถือถือกระถือ ปลาดุกใหญ่อยู่นะมันหัก บ่ได้มัน โอ้ปลาดุกไว้ปลาดุกอันนั้นปลาดุกอัน
พากันคิดเมื่อนะไรมือนะพากันชวนกันมาไล่ปลาข้อนะ
ปลาดุก เมื่อได้ก็จะจะทำแค้นเท่าแต่เก่านะ
อืม ตูบน้อยนั่นนี่คือบ่มีผู้ใดมาอยู่บ่เฮ็ดไว้อหยังเนี่ย
ไป
เตา
เอาวันก้า
เออ แล้วก็โอ้ย
โอ้เป็นไรปะซิวได้ร้ายแล้วปะซิว
นี่นะเปิดอยู่กับลูก
ขี้ปะตำมือแม่น้องมะลิน้องพ่อแม่พี่น้องเจ็บเจ็บเลือดออกพอ
งูยังไงงูหัวจ้ะ
ที่จะเงียบแน่เลยวันนี้
บ่แม่นเบิดแล้วบ่ลุง
ฮะ
งูบุบเนาะ
บ่แม่น
โบเบิร์ต
แห้งกว่าหลายตัวได้
โบเบิร์ต
หนอแห้งกว่า
ขี้ปลา
นะแต่กระดาษป้าตูดฝุ่นใหญ่ๆยังบ่ถือเดี๋ยวนี้
ฮะ
ป้าตูดฝุ่นใหญ่ๆยังบ่ถือ
อ้าวมีปลาดูดฝุ่นอีก
นี่ ปลาซุปเกอร์นะ ยังบ่ถือแฮอยู่ ปกติจะถือเลยนะ
อืม ได้อีกแล้วแม่พี่น้องไอ้ตัวหนึ่ง ปลานิ่นน้อยเนาะ ขี้กันพ่อแม่พี่น้องโอ้ย
อันนี้เนาะ
ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อ เพิ่นกำลังสิดึกขึ้นมาหายเนาะ เฮาน่ะอยู่คันน้องเนาะ ดิ้นดึบๆอยู่
เฮาเหมือนสลับปนินเนาะเฮาสลับประกอบมา แต่เดี๋ยวนี้มันนี่เลย
แม่น้องมะลิกำลังถือปลาไปใส่ถังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เปียวอีกตัวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อน้องมะลิกำลังมีขึ้นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อ ตัวนี้สิตัวใหญ่แน่เนาะ พ่อแม่พี่น้องปลานิล แม่น้องมะลิน่ะเป็นคนเก็บปลาอยู่เทิงอัน คันน้องพี่เนาะ
มันก็สู้อยู่ได้จะมัน
โอ้ย เครื่องทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งปลานิลปลาขอเนาะ
สองสามคนอย่างนี้มาสู้อย่างนี้จะออก
มีแต่เฮาได้มันจะมาตึงน่ะ
เออได้อยู่มันหาได้บ่ได้หลายได้ อันนี้นะพี่
ยังบ่เลิกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ขึ้น ตึกตั้งแต่บ่ายโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้จนสิบ่ายอันจนสิสี่โมงแล้วเนาะ
ตามอีหลีตัวนี้น้อย
ไปนะ
ตัวนี้น้อย ตามเนื้อตามอีหลีเลย
ตึกปลากินแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังน้อยนี่คือมาเหยียบหลาย
บ้านเฮาอัน และวิธีหาปลาบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าให้มันแอะ นี่ นวดกับประโคยไม่ได้เนี่ย
น้ำก็บ่ได้เลิกดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าขี้ตมมันลายซื่อๆเนาะ ลอยงมแหงมหาปลา
มันมีกี่ต้มนะก็จะปลาเนาะ ปลาไว้ต้องกี่ต้ม
อืม จังว่ามันลงตามมัน ขี้ตมนะบ่จัก
เออมันอยู่ทางห้อยตีนหมดเจอ เขาเหยียบลายเลยดิ
ผักน้องขึ้นไปนี่ก็สิเป็นสวนนะพ่อแม่พี่น้องสวนผัก สวนผักเจ๊เกาเหลาพ่อแม่พี่น้อง
มองว่ามันสุดจ้ะ แล้วมันเครื่องจ้ะ นี่เลย
เจ้ากับมันโป๊บหรือบ่จัก
เชื่อก็ต้องถึงนะ
ปลาซิวหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่โคบๆอยู่เนาะ
เออปลาขอยังสองตัวกูได้
ยังไงนะพ่อ
เพราะมันออกเด้ มันมันเกี่ยวมันออกป่องขาที่ผมไม่แหมขา
เด้ อ๋อ
งั้นบอกแฮเหรอโอ้ยได้หลายตัวแล้ว ครับบ่เห็นรุดนะ
แล้วบอกฮักพ่อมันเลยบอก
ฮักกับอยู่มันใหญ่ ฮักกับตาย
เอียงง่ายกว่าโตขึ้นมาอีกบ่
บ่ ต้นนั้นอะไรใหญ่กว่าหมู่นะ พวกนี้ต้องเข้าห้าม
มีตัวใหญ่อยู่แล้วเขาว่า
ยังอีกอยู่สิ
เขาว่า เออ
เอาตัวใหญ่มีแต่ตัวเดียว
มันออกเฮเขาน่ะ
อืมสรุปว่าตึกกินดูติสนี่เนาะ
เออก็ต้องเขาได้นะมันยากใหญ่กะ
บ่มีใหญ่กว่านี้
มา
ธรรมดาของตัวน่ะ
เอาสำคัญได้ ใหญ่วันนี้ก็ตั้งแขน
ลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มันมีอยู่ไหนมันออกเฮเขาถูก
ตัวนั้นเล่น
ช่องแม่น้องมะลิเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่าผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะว่าบ่สุภาพอันใดก็
ใหญ่
สำบายดีบ๊ายบาย
จะว่าเลย
มันลื่นตัวนั้นก็หืด